สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สุขาดี
มีความสุข
โรงเรียนผังปาล์มสอง
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสุขาในโรงเรียนของเรา ซึ่งได้ดำเนินการตามนโยบายของสพท สุขาดี มีความสุขค่ะ
เป็นสุขาที่มุ่งเน้นการพัฒนาสุขอนามัยของนักเรียน
ผ่านการปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาด และถูกสุขลักษณะ และปลอดภัยค่ะ
แต่ก่อนอื่นเราจะลองไปสัมภาษณ์นักเรียนในโรงเรียนดูก่อนว่า ห้องน้ำในโรงเรียนก่อนปรับปรุงมีอะไรบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปลุย สัมภาษณ์นักเรียนกันเลยค่ะ
ประมาณสองครั้งค่ะ
สองครั้งครับ สามครั้งครับ
ประมาณสามครั้งต่อวันค่ะ
สามรอบครับ
สำหรับหนูหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไม่ค่อยสะอาดเลยครับ ไม่ค่อยสะอาดครับ
บางห้องก็ไม่มีขันค่ะ
ทางไม่มีครับ ไม่เพียงพอเลยครับ ไม่เพียงพอครับ
พื้นสกปรกค่ะ
ไม่มีที่ล็อกประตูครับ
บางห้องกลอนประตูล็อกไม่ได้ค่ะ
รั่วครับ บางห้องน้ำไม่ไหลครับ
อยากให้ทาสีใหม่ค่ะ
อยากให้ตกแต่งหน้าห้องน้ำใหม่ครับ
อยากให้ใส่กลอนประตูค่ะ
ซ่อมก๊อกครับ อยากให้ทาสีใหม่และปลูกต้นไม้หน้าห้องน้ำครับ
จากที่เราได้ไปสัมภาษณ์นักเรียนมา ก็ได้ข้อคิดอะไรหลาย ๆ อย่างจากทุกคน ซึ่งในวันนี้เราจะนำมาปรับปรุงและรีโนเวทห้องน้ำให้สวยงาม
ถูกสุขลักษณะ
น่าใช้งาน
สะอาดและปลอดภัยค่ะ
งั้นเราก็อย่ารอช้า
ไปลุยกันเลย โรงเรียนผังปาล์มสองได้มีการใช้โมเดลที่มีชื่อว่าปาล์มทูโมเดลประกอบด้วยดังนี้
P Present น่าใช้และสบายตา
บรรยากาศสะอาดปราศจากกลิ่น มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ โดยได้ใส่ใบเตยในห้องน้ำทำให้ช่วยกลบกลิ่นเหม็นอับ และคืนอากาศสดชื่นให้กับห้องน้ำได้
A Accommodate สะดวก
เอ เข้าถึงง่ายสำหรับทุกคน จัดวางสิ่งของต่างๆ ให้สะดวกสบายและปลอดภัย
L Lively มีชีวิตชีวา
จัดสภาพแวดล้อมให้มีชีวิตชีวา น่ามอง สร้างความรู้สึกผ่อนคลายต่อผู้ใช้
M Management การจัดการ
สถานศึกษามีการบริหารจัดการที่ดี ส่งเสริมสุขลักษณะที่ดีตามหลัก ห้า ส
Two Together การมีส่วนร่วม
มีการจัดระบบในเรื่องรักษาความสะอาด สวยงามโดยความร่วมมือของครูและนักเรียน
สุขาดี
มีความสุข
โรงเรียนผังปาล์มสอง
ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ